เอาละถึงเวลาสุ่มหมู่บ้าน NPC แล้วก็เข้าไปโดของบ้านเขาแล้วมันจะมีอะไรขอรับตาก่อนนะปึ๊บมีอะไรวะ เย้วู้ได้ของดีเว้ยสุดยอดไปเลย เอาได้ทองคืนแล้วได้ชุดด้วยค่ะ ได้หินในเธอด้วยมันคืออะไรไม่รู้จำไม่ได้เรียกไม่ถูก <laughs> ได้ของฟรีเนี่ยผมทำมันนี่ไปทำแล้วก็เสียทองไปนะ ไอ้เหี้ยหมาดำ เฮ้ยเดี๋ยว เอา อ๋อผมทิ้งหมาไว้ที่นี่นี่เอง น้องหมากลับบ้านด้วยกันเถอะกลับบ้านไหม เดี๋ยว แล้วเมื่อวันนั้นเธอไม่ตามเรากลับมาล่ะ ไปกลับบ้านเราเหอะ มันวิ่งเร็วจริงเว้ย อาจจะแหลกหน่อยไม่เป็นไรหรอกไป กลับบ้านเราเหอะ เจอหมาแล้วโอ้ยรอบนี้โคตรคุ้มอ่ะมาที จำได้แล้วมันอยู่ทิศเหนือเอ้ยมันอยู่ทิศใต้ ปึ๊บปึ๊บ เฟียงเงาะกระเทียมเจียวไปเลยรอบนี้ <sighs> โอเคถึงเวลากลับบ้านแล้วน้องหมา1 2 3ครบมาดิมึงก็จมน้ำหรอกไอ้ห่ามา come on เอาเฮ้ยอีกตัวนึงอะ เอาอ๋อมันวาร์ปได้นี่กูลืมโทษ ไม่หมาไม่ดีจริงครับเวลาเราสู้ใช่ไหมมันจะช่วยสู้ครับเหมือนโปเกมอนไหน กูไม่ต้องเล่นพิกเซมอน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ไม่ต้องใช้แล้วแหละ แจ้ น้องไก่ มานี่น้องไก่ไปด้วยกันไหม ไปเปล่าไม่ไปก็ไม่ไปนะไปเถอะน้องหมาเรามาลุยกันต่อผมยังไม่ได้กินข้าวกินสเต็กก่อน ผัดไทยซาลาเปาไส้ถั่ว โอเคไงต่อเนี่ยเดี๋ยว ไปไหนวะ ไปตรงนี้ก็ได้ขึ้นมาน้องหมาไม่ต้องห่วงน้องหมาแต่มันว้ามาเองนะอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย โอเคขอขึ้นก่อน ฟึบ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  ขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงละ ถึงน้ำนี่แปลว่าถึงแล้วนะ โอ้ยสะเอะ ชึบชึบกระโดดลงน้ำไหมลงพื้นนี่ครับไอ้เหี้ยเราก็จะลงน้ำเลยฮะโชคดีนะไม่ตายนานับบ้าน เนี่ย <laughs> สร้างไว้ทำไมก็ไม่รู้มองไม่เห็น ผมนึกว่ามันจะสูงๆกันแล้วเวลาเฮ้ยบ้านกูอยู่ไหนวะมองขึ้นไปบนฟ้าจะเจอนะอันนี้แม่ง มันมีหมอกนะมองไม่เห็นสตีนเออว่ะแล้วทำไมกูไม่ปรับมองไกลวะ เออ sorry เดี๋ยวค่อยปรับทีหลังแล้วกันนะ ลองปรับดูดิ อันไหนว่ามองไกล เนี่ยอันไหนวะ มันต้องอันนี้ นี่มันต้องอันนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ แหลกว่ะแหลกใช้ได้เลย เดี๋ยว ก็มันแหลกว่ะ อย่างเงี้ยแหละ normal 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 crash ใช้ได้ใช้ได้ เมื่อกี้ได้นี่มาอึ๊บอึ๊บ มันพอทำไอ้นี่ปะวะ น่าจะไม่พอ มันน่าจะไม่พอนะฮะรู้สึก ว้าย what the fuck บ้านกู น่าจะไม่พอนะฮะรู้สึก ปัดโธ่เอ้ย กูต้องใช้อะไรวะเนี่ย ไม่พอว่ะ อันนี้คือต้องใช้อะไรครับ ใช้อะไรสักอย่างเดี๋ยวก่อน ถึงได้มาฟรีก็ช่างมันเถอะครับ ไอ้เหี้ยบ้านจะปิดทำไม ก็ไม่ต้องใช้แล้วแหละ ปึ๊บขอเหล็กแล้วกันนะ น่าใช้ได้เหมือนกัน กูเกลียดเสียงนี้ว่ะ เสียงอะไรขนลุกชิบหายเลย โป๊ะโอเคน่าจะใช้ได้ลองดู ใช้ไม่ได้ว่ะ เหี้ย แม่งไม่น่าเลยสัตว์ เริ่มไม่ไหวละ เหมือนเดิมมาดี ดีสุด แม่งอีกแล้วไอ้ห่าปรับเร็วไปโทษโทษ no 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 นี่แหละฟิชเจอริงแล้วแล้วเมื่อกี้กูจะปรับทำไมวะปรับไปปรับมาไอ้ห่าเอ้ย เสียดายว่ะไอ้ส้นตีนอีเหี้ยเอ้ยติดอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เราจะทำอะไร อ๋อขอยืมหน่อยนะเจ๊ะ หมดพอดีเลยว่ะทองแล้วแหละ แม่งทำไม่ได้นี่กูยืนขึ้นเลยนะ ถ้าตีไม่ได้นี่กูยืนขึ้นเลยนะ เราตีหมาตะเอ้าอีกตัวนึงอะ น้องหมาอีกตัวนึงอะ ช่างมันเถอะ ไม่ได้อยู่ดีว่ะ ได้ป่าวะ แต่มันก็ล้าวนะ แต่ไม่รู้จะแตก มันจะได้คืนหรือเปล่าวะ เพราะผมก็ไม่เคยได้แบบนี้นะ นี่ไงไม่ได้ ชิบหาย แม่งเอ้ย อย่าบ้านกูไหม้ปิดก่อนปิดปิดเอ้ยดับไฟเร็วๆเดี๋ยวบ้านไหม้ไอ้ที่บ้านเป็นไม้นะเว้ย ลืม โอ้โทษไม่ได้ว่ะมันต้องใช้อะไรวะก็คอมเมนต์ด้วยนะ ก็คงจะต้องใช้2อันเนี่ยแหละเพราะผมก็ไม่รู้ไม่เคยเล่นเอา ตามมาเลยเนี่ยซื่อสัตย์ซะจริงๆ เอ้ยชักกระตุกไอ้เหี้ย
8:05 เรื่องเราเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับผู้ชมครับเรื่องที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาได้เลยนะครับผ่านหน้าจอเรื่องเราเช้านี้ในวันมาฆบูชานะครับเรายังมีเสื้อ
ผมจะต้องเก็บให้หมด โป๊ะ
เสื้อยืดดังกล่าวค่ะรุ่นนี้นะคะสีกรมท่าจะมอบให้คุณผู้ชม10 ท่านใน
เอานี้มาเผื่อไปขุดอะไรสักอย่าง
ที่สุดเข้ามา
10 ท่านเลยนะฮะนี่จะเป็นสีรุ่นนี้สีสุดท้ายที่จะมอบให้คุณผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือน้องแก่นะ
เมื่อวานนี้อันดับหนึ่งยากน้อยสเปคเป็นเรื่อง
เอ้ยน้องแก่ถูกแล้ว
กรุงเทพมหานครลุยจัดระเบียบบิ๊กคลีนนิ่งคลองถมอันดับ2
อ๋อทีเดียวน้ำหมดเลยเหรอ
คนวัวท้องแก่ตายชาวบ้านเฉือนเนื้อไปกินอันดับ3คำพูดสุดท้ายของโชเฟอร์รถตู้ก่อนจะสิ้นใจบอกว่าให้ช่วยเด็กนักเรียนหญิงก่อนนะคะ
ส่วนที่เข้าไปดูย้อนหลังในเว็บไซต์เรื่องเล่าเช้านี้
อะไรวะเนี่ย
.com เมื่อวานนี้มากที่สุดนะฮะ
อันดับ1ก็เป็นกรณีคำพูดสุดท้ายของโชเฟอร์รถตู้นี่แหละค่ะก่อนสิ้นใจบอกให้กู้ภัยช่วยนักเรียนหญิงก่อนนะคะอันดับ2น้องณเดชน์รักน้องยาย่าคือผู้หญิงที่พิเศษที่สุดอันดับ3คลิปนักโดดร่มออสซี่ชักหมดสติกลางเวหาเกือบจะเสียชีวิตค่ะ
วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรคุณผู้ชมแจ้งเข้ามานะครับ
ก็คงจะ
มี
หมดเพียงเท่านี้แล้วหรือยัง
กิจกรรมที่อยากจะนำเสนอไปยังที่เทศบาลหนองบัวลำพู
ก็หมดก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับร่วมกับ JJ